ฟ้าเนี่ยครับ
Hi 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 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จักรวาลของ T-Rex Entertainment กับรายการ T-REC Check-in จ้า วันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำรายการที่จะทำให้หลายๆคนขนหัวลุกฟู เป็นรายการน้องใหม่ของ T-REC Channel ที่กำลังจะคลอดเร็วๆนี้เลย
รู้การที่จะกัดกินเหยื่อก็ต้องเข้าไปสิงสู่นะครับแต่หาก้อมเนี่ยเขาเชื่อกันว่าแค่เพียงเราสบตาเนี่ยเขาแค่มองตาเนี่ยคือเขากินด้านในเราไปหมดแล้ว
รายการนี้เราได้ขนพนักงานของ T-Rex Entertainment มาเป็นพิธีกร ซึ่งแบบว่ามีหลากหลาย character มากตั้งแต่แบบว่าเท่หล่อแบบกวนๆสวยแบบน่ารักสวยเก๋สวยหวานสวยแบบโลกนี้สดใสอมสีชมพูมาให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกชมกันนะจ๊ะว่าจะชอบแบบไหนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการถ่ายทำรายการนี้ก็จะแบบเป็นยังไงบ้างน่ากลัวเปล่าหรือแบบทีมงานก็จะแบบว่าเออบ้าๆบอๆก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
คุณแนะนำตัวหน่อยคะเป็นพิธีกรรายการอะไรนะคะ
อ่าตอนนี้ทาง ทางบริอ่า
เสียงดัง
<laughs> ปกติผมนิ่งๆหล่อๆอยู่แล้วผมไม่ได้แบบตลกอะไรเท่าไหร่เพราะ
อ๋อเป็นคน อ๋อคุณมาแบบหล่อเท่
ใช่ใช่ผมติดหล่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาดคูล
ครับพอจนนี้พอได้ได้ออกแบบ YouTube เป็นคลิปเป็นดาราบ้างแล้วเราติดแอคแล้วไง
อ่าค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบเอ้ยง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแบบเฮ้ยใครจะถ่ายรูปพี่ต้องขอนะแล้วออนแล้ว <laughs> พวกเจ้านงเจ้าหนี้เขาจะเห็น
ก็เตรียมตัวรับสายโทรศัพท์อ่าให้ดีนะคะ
โอเคครับโอเค ครับผมทะเบียนสมรสสองคนได้หรือเปล่าน่าจะเป็นความผิดพลาดนะครับของทางระบบแต่ก็น่าก็มีทะเบียนการสมรสสอง
ลืมเหรอคะ
ลืมฮะมันนานมันมันยาวอ่ะ
ยืมต้องต้อง
มันยาวนะ
นี่
คิ้วขมวดแล้วครับพิธีกรผม
นี่
พี่ลาของ Energy แบบเมื่อกี้เลย เทปแรกสยองขวัญมากห้องถ่ายก็สยองขวัญ
เหรอคะ
ยุงเยอะมากตอนนี้
เยอะมากจะเป็นไข้เลือดออกแล้วเหรอคะผ่านรายการนี้
มีสคริปต์ค่ะ
เหรอคะโอ้สคริปต์หน้าตา
วันนี้มีสคริปต์นะคะ
หน้าตาสคริปต์เป็นอย่างนี้ทำไมหนาจังเลยอะคะ
มีหลายคดี
หลายคดีเลยโอ้
ขออนุญาตติดไมค์
เป็นยังไงบ้างคะอันนี้กับบทบาทปกติทำหน้าที่อะไรคะ
ช่างภาพครับ วันนี้มา เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเรียกพิธีกรดีกว่าเรา
ผมใส่เกง ใส่เกงในแจ็ค
หน้าเหมือนไอ้เนี่ยคนที่ทำคนคนคน
เรามาเล่าเรื่อง
คนเล่าเรื่องเหรอพี่เช็คสวัสดีค่ะพี่เช็ค
เรามาเล่าเรื่องให้ คุณผู้ชมฟังกันดี
อ่าพอดพอดเล่าพอดเบาๆเบา
เป็นการเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ๆอ่า
ทางภาคใต้ของประเทศไทย
ว้าย เฮ้ยน่ากลัว
รอฟังนะครับท่านผู้ชม
น่ากลัวค่ะ
น่ากลัวดูคนหน้าคนเล่าก็น่ากลัวแล้วครับ
ตัวท็อปตัวท็อป
แต่คิดถูกไหม
ฮะ
ที่ผ่านมาแต่ความทรงจำของคนไทยทุกคนก็ยังน่าจะยังจำได้อยู่ครับเพราะมัน
สามสิบปีนะครับกับการจากไปของ ทันโทนวนิก
คำสั่งจากปีศาจไม่ใช่เทพเจ้าค่ะ แล้วจบยังไงอะ
รู้สึกแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอจบแล้ว
อืม
เย
เดี๋ยวอีกร้อบนึงได้ไหมตรงต้นต้นน่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
เย้
อันนี้พิธีกรอีกหนึ่งคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โบเบค่
สไตล์การเล่าของเราเป็นไงบ้างคะ
ไปฉี่ก่อน ไอ้นะไอ้นั้น
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ ถ้าถ้าน่ากลัวหน่อยสิคะ ใส่กล้อง
ยากจังเลยค่ะ
แอค อ๋อนี่เนี่ยน่ากลัวนี่ท่าน่ากลัวเหรอคะ
บ้านไม้สองชั้นหลังนี้จะกลายเป็นสถานที่ที่ฆ่าลูกในไส้ได้ลงคอ
เอ อี เหรอคะ
อีค่ะ ตอบลูกค้าด้วย
สาม
แล้วก็ท่องสคริปต์ไปด้วยค่ะ
อ่า โอ้โห
ที่มาบอกว่าห้ามยิ้มเลย คราบเลือดที่ติดอยู่บนระเบียงนะคะ ทุกอย่างบ่งชี้ว่าเธอพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่สุดท้ายเธอถูกสังหารในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยากอยู่นะคะ
ยากอยู่นะคะ
ไม่ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกอย่างขนาดนั้น
ทำได้ค่ะ
ทำได้เหรอคะ ก็คือถ้าสปอนเซอร์เจ้าไหนก็คือสามารถลงได้ตั้งแต่ อี พี ที่สอง เดี๋ยวเราปล่อย อี พี แรก อี พี สอง สามารถมีลูกค้าลงได้เลยค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นค่ะ โอ้โหนี่คุณ
สวัสดีครับ
คุณทำงานหนักมากเลยนะคะ
อ๋อผมเดินก็ไม่เดินงานผมเดินเล่น
อ่ะละค่ะทุกคนและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศการถ่ายทำซึ่งรายการนี้นะคะเราก็ถ่ายทำกันที่สตูดิโอของ T-Rex Entertainment นะใครสนใจอยากจะมาเช่าสตูดิโอในการถ่ายทำนะก็สามารถติดต่อขึ้นมาได้เลยเรามีแบบว่าห้องสตูหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องรับแขกห้องนั่งเล่นห้องทำงานห้องแบบเซตเป็นคาเฟ่ก็คือสามารถเซตเป็นแบบว่าฉากต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการได้หมดเลยนะจ๊ะหรือว่าถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะให้เราทำคอนเทนต์ไหนอยากจะให้เราพาไปดูอะไรใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะจัดให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ T-Rex Check-in บ๊ายบาย